สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News ทำถึงมาก ทีเซอร์ จึ้งมากนะคะสำหรับ อี พี สิบสี่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้แพร่ภาพสดเมื่อ สาม ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ผ่านทางเพจ Facebook ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ก็จะพาชมเนาะสำหรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็คือได้ใช้ข้อความว่าโตเกียวมิวสิคพวกเราไม่เคยทำแบบนี้นะครับนะคะ ซึ่งในการไลฟ์สดครั้งนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็แนะนำลุคการแต่งหน้า แต่งหน้าทำผมของลูกๆศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิคนะคะ และก็เป็นการแนะนำตัวละครและบทบาทของตัวละครในแต่ละคนที่ได้รับบทบาทสำหรับศิลปินค่ายโตเกียวมิวสิคนะคะ ก็คือเป็นการถ่ายทำทีเซอร์นะคะ ตัวอย่างเนาะ อยากบอกว่าทีเซอร์รอบนี้จึ้งมาก ทุกคนพร้อมมากสำหรับทีเซอร์ตัวอย่าง อี พี สิบสี่ ซึ่งการไลฟ์ครั้งนี้ก็ทำให้ เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเหมือนเช่นเคยอีกนะคะ โดยท่านแรกบอกว่า อ่ารอดูน้องยูริค่ะนะคะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนะคะ รอดูเอิญยูริมาแน่ครูอยากเห็นคิดฮอดนะคะ อ่า บางท่านก็บอกว่าบอสดูอ้วนขึ้น บอสดูหน้าอิ่มอะไรอย่างนี้นะคะ อ้วนเลยกำลังพอดีขึ้นขึ้นบนเวทีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วบางคนก็ให้กำลังใจน้องคอปเตอร์นะคะ ซึ่งบอสบิ๊กก็ได้พูดเนาะ ได้พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่า อ่า คอปเตอร์ ลูกหนูกำลัง อ่า เป็นกระแสดราม่าใน TikTok อะไรประมาณนี้นะคะ บอสก็เซลนะคะ แต่ เอฟ ซี ได้ดู เอฟ ซี ก็คือให้กำลังใจสู้ๆนะคะ น้องคอปเตอร์นะคะ อีกท่านหนึ่งบอกว่าให้ทุกคนเนาะศิลปินโตเกียวมิวสิคสู้ๆทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้บางท่านก็บอกว่าซื้อบัตรแล้วรอชมแล้ว พี่ก้องกับเด็กๆน่ารักค่ะนะคะ น่ารักทุกคนเลยในค่าย อ่า ซื้อแล้วค่ะ ซื้อบัตรนะคะ นี่หมายถึงซื้อบัตรแล้วนั่นเองนะคะ ส่วนมากก็เป็นการให้กำลังใจนะคะ เนาะให้กำลังใจศิลปินทุกคนในค่ายนะคะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาชมตัวอย่างบางช่วงบางบางตอนนะคะของการไลฟ์สด ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เกี่ยวกับ ทีเซอร์ นะคะ อี พี สิบสี่ นั่นเองนะคะจะบอกได้เลยว่าจึ้งมากนะคะขอบอกว่าจึ้งมากแล้วก็ทำถึงมากเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกัน หลังจากชมคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ทุกคน
ที่แกไม่ต้องแวะก็ได้ ไม่ต้องมองมองให้มันรู้ว่าอ๋อมีมีอะไรแบบนี้เดินมาอย่างนี้ใช่ไหมครับสิแกเดินมาอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บ รู้สึกไหมก่อน
ไลฟ์สดนะครับ
ที่ใหม่ของเรา
น้องอาร์ต
นี่คือที่ใหม่
อาร์ตบนนี่ อาร์ตอาร์ตอาร์ตน้องอาร์ตมาแล้วเฮ้ย ใครนี่ ใครนี่ไปแล้วใครเรียนแล้ว
บอสมาขอเซ็ตก่อน
ใครนี่ซีแกมเหรอนี่เฮ้ย
เล่นไปเลยไปเลย
จักคือบ่คือเราเบาอยู่เบิดมือ แหวนคือจะ
อ่าเดี๋ยวรอรอรอ
มันเหมือนหนังเรื่องหนึ่ง
รอรอ
ปอบ ปอบหยิบ
โอ๊ยกลัว
สแตมโตเกียวมิวสิกฮะโอ้โห วันนี้ลุกอะไรนี่
ลุกเป็นคนสวยทุกวันค่ะ
ไปขอว่าวันนี้อัดเพลงใหม่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะวันนี้
เดี๋ยวบอสบอสจะตามไป
ฝาก ติดตามเป็นกำลังใจด้วย
ป้าส่งผมไหม
ทำถึงสุด
ถอยรอบหนึ่งถอยรอบหนึ่ง
น้องคอปเตอร์
สวัสดีค่ะ
คือมีปืนลูกปากลาคือมีปืนลูก
ดาบดาบดุกครับ
เอาเป็นดาบที เออเอาดู ปึ้ง เออเออ ช่วงนี้ฮอตมากคนคนด่าเต็ม ติ๊กต็อก เลยลูก ไปดูนักแสดงเบื้องหลังการสวัสดีครับสวัสดีครับอุ้ยตีกระบัง เอาผู้ใดนั่นสูแม่แม่พึ่งวะเนี่ย น้องยูรี น้องวีทน้องกอง ไปเด้อไปเด้อ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับเจนนี่ซีโฟ ไลฟ์สดตี ใช่ไลฟ์สดอยู่ อ๋อ แล้วแต่ไลฟ์เลยลูก ไว้ลูกพะนะ <laughs> ลูกคือเท่าแท้คุณแม่สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
แรงมาก
รับบทรับบทเป็นตัวอะไรนี่
รับบทเป็นตัวแม่ค่ะ
ตัวแม่เลย
ตัวแม่ตัว
อุ้ยตัวมัมตัวแม่
ใช่
พี่น้องมือนี่มาถ่าย teaser ครับมาถ่าย teaser อ่าของโตเกียวมิวสิกนะครับ
น้องยูริมาแล้วจะน้องยูริได้ไหมนี่
ไหนยูริมานี่ลูกยูนี่มาเร็วป้ายูรีแหม่ ยูรีได้บทบาทซื้อยังลูก
ยูริ
ชื่อชื่อบาทครับ
ซื้อบาทโอ้น้องบาท วันนี้มาวันนี้มากับใครบ้างลูก
มากับแม่กับน้องครับ
อ่า น้องน้องบาสใช่ไหม
ครับ
เป็นน้องบาสเดี๋ยวให้ดูการแต่งตัวของน้องบาสแล้วกันตอนนี้หนึ่งสองสามชึบ นี่ทำถึงพึ่งได้เสือไล่ เบิ้งมันเพลินว่ามันเพิงพุ่มพวงดวงจันทร์ แต่อยู่ใกล้น้องยูรินี่เอง เอาขายบัตรนะเร็ว
ฝากพ่อพ่อแม่แม่ซื้อบัตร อี พี สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียจะเขาหน่อยเอ้า
ฝากพ่อพ่อแม่แม่ซื้อบัตร อี พี สิบสี่นะเด้อครับฝากพ่อพ่อแม่แม่นะเด้อครับ ถ้าซื้อบัตรจิ้มลิงก์เลยครับ
กิมหรือบอก
ครับ
กิมลิงหรือบอกลูก
จิ้มจิ้มลิงก์ครับ
คือกิมเขาเถอะ รอบนี้บอกเลยว่าพิเศษมากๆ
ครับ
เพราะว่ารอบนี้มีตอนที่ชื่อว่าอะไรครับ <laughs> ผู้จักชื่อตอนดิ สุนทยาสุมาลี
ครับ
รอบนี้คือ teaser ก็คือจึ้งมากครับพี่น้อง teaser ว่ามัน teaser ว่ามันเห็น
สนธยา
ใส่ให้กันนะ อันนี้ระบบเป็นอะไร
ผมเป็นเสียบ
ใครขี่มอเตอร์ไซค์รถบริษัทมา
ผมไม่ได้ขี่เด้อ
ไอ้ย่าไอ้ย่าครับ
อ๋อเกือบด่าผิดคนละ
ยี่ โอ้ ตาย
บทบาทเป็นในรอบนี้
ผม รับบทเป็นเสียว่ากามครับผม
วิ จากชีวิตจริงเหรอ
บอแหละเนาะครับบอบ่ได้เป็น
อันนี้ผู้ใดรายงานตัวเนี่ยเขาจำไม่ได้มันแต่งนานนั่นเขาจำไม่ได้นั่น
ผมเป็น น้องยูรีตัวจริงนะครับผม ผมกล้องว่าโยครับผมเจอเจอหนาในบ่เนาะแต่ว่าแต่งหนาเข้าไปนี่
เนี่ยปวดเงียวขอขออนุญาตบิด
กับกระบอกเปลี่ยนมาไหน
พี่เจ็บท่านหนูขอเข้านะสวัสดีค่ะ
ครูบิกกี้เป็นไงบ้างรอบนี้
หนังสั้นมากบอกแค่นี้
หนังสั้นมาก หนังสั้นล้านวิวมาก
ได้ได้
หนังสั้นล้านวิวแห้งแต่งแล้ว
แต่งหน้าแล้วบ่นี่ โอ้ยบ่ตาคือบ่ดำครับ
มันยังไม่เสร็จเดี๋ยวเขาใส่ชุดเข้าไปเขาจะแต่งอีกอยู่
อันนี้ว่าว่าได้แต่งเลยนี่เราบ่ค่อยนอนเลย
บริโนอนซื้อทำงานหนักดูดูดูแก้มดูอะไรเนาะ
โอ้ยกกหูแหลปื้อๆ
แหละปื้อปื้อ ใช่เชื่อได้
ไปเก็บทานมาครับ
น้องยูรีไออาร์มใครพอแต่งนี่ไออาร์มเป็นคนแต่งหรอ
ใช่ฮะ
แต่งได้เนียนมากได้ตาม reference มาก ใครอยู่ข้างบนอ่ะ อ๋อสองหนุ่ม พี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเด้อรอบนี้สุนทยา สุมาลี สนธยาหรือสุนทยาสุ รอบนี้เราบทชื่ออะไรอ่ะ
ตอนนี้รอบบทชื่อแซกนะครับผม
ชื่อแซกเต
ชื่อแซกชอบแซกนะครับผม
อืมเรียนดนตรีป่ะ
เป็นเป็นนักดนตรีครับ
โอ้อันนี้ทายที่เสื้อตัวอย่าง อี พี สิบสี่ ของเราจะแสดงวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับผม ในบทชื่ออะไรลูก
ขอลอง take ครับลอง take
ชื่อลีลี่ในบทชื่ออะไรลูก โฟโต้ ซ็อกเกอร์
เป็นแฟนใครอ่ะ
เอาชุดนี่คือดีแท้ สื่อต่อเดี๋ยววันนี้ ไหนดูซิคนนี้นะ
เราจะลอง take
มัมละคอนิกหรอ มัมละคอนิกไหมนี่
อะไรกันอีกมากวิอ่ะสวยมากเลยอ่ะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับผมวันนี้นะฮะ
วันนี้รับบทเป็นอะไรฮะ
เป็นเจ๊รองครับผมเจ้าของร้าน
อยากให้ติดตามอะไรเรื่อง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 เนี้ย อี พี เนี้ย
น่าติดตามทุกทุกตอนเลยครับ เพราะว่าทุกๆ sequence มันจะมีอะไร
แต่ character แมงวางถูกคนจังเลยอ่ะ
อ่ามันช่วยอยู่แล้ว
ทำไมครูแบบสุดยอดจัง
ขอบคุณค่ะ
คือต้องบอกว่าพี่วิกกี้คือเขียนบทให้มาสามอี
ขอดู
พี แล้วเนาะสำหรับชอปเปอร์เนาะ
เออ
แบบว่าทุก อี พี คือสวิตช์ทุกอย่างแบบไม่ซ้ำกันเลยนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะเก็บเราจะถ่าย long take นะเราถ่าย long take ชิจ้า
โอเคโอเค
เราถ่าย long take นะ เราจะถ่ายแบบภาพยนตร์ค่ะอันนี้คือ teaser เราถ่ายแบบ feel ภาพยนตร์ feel ฟิล์มเลยนะคะ
ฟิล์มใหญ่มาก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี News ทำถึงมาก ทีเซอร์ จึ้งมากนะคะสำ